เล่นมากเลยจ้า โอ้โหอะไรอะลูกตัวอะไร มิบาร่า ตัวเลยบาลีบาร่าโอ้ของเล่นเพียบเลย เต็มเลย เออ
ถ้าเรามีความจำเป็นก็แลกนะถ้าเราไม่จำเป็นก็ต้องแลกเราก็ทำบุญกับหลวงพ่อไปตามที่เรามีความตั้งใจ
ตรงตุ๊กตา อะไรอะแหวน อะไร
มีความตั้งใจมาแล้วเราก็ทำบุญ
มาลูก
เพราะในช่วงนี้ ทุกครัวเรือนก็จะโชคดีได้รับเงินสด
เยอะ
ใน สัญญาที่รัฐบาลให้มอบให้เป็นเงินสดเราก็ได้รับ เราก็มาทำบุญไว้บ้าง
เออครีมพ่อไม่แน่
ดูแลครอบครัวไว้บ้าง
พูด
เมื่อเราได้มีได้รับเงินรับปัจจัยมาแล้วเราก็นึกถึงบุญ นึกถึงครอบครัวไว้เป็นที่ตั้ง
ของยี่สิบบาท
เวลามาวัดเราก็ทำบุญสะสมบุญกันไว้ ให้เกิดคุณประโยชน์ ในบุญกุศลจะได้หนุนนำ
เค้กจะซื้ออะไร
ให้ชีวิตครอบครัวเราได้พบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ซื้อได้อะไร ยี่สิบบาท
ฉะนั้นเวลามาถึงวัดเนี่ยเราจะทำบุญอะไร แต่เราก็มีเป้าหมายในหัวใจอยู่แล้ว ว่าเราจะทำบุญ กับองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง จะจะทำบุญอะไรบ้างจากดอกไม้ธูปเทียนทอง
มัคคารา เหรอ ซื้อดิ
เราก็ยังมีทำบุญมูลนิธิ ทำบุญซื้อที่ดิน อาจจะถัดไปนะ
มัคคาราไหม
ถัดดอกไม้ธูปเทียนทองไปจะมี
ที่กีตาร์
เจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกในการทำบุญมูลนิธิ
นี่
ทำบุญซื้อที่ดิน
คอนซีลเลอร์
บนเป็นเงินก็ไปทำบุญที่มูลนิธิ
เออ
บนเป็นที่ดินก็ไปทำบุญซื้อที่ดิน
เออ
ซื้อที่ดินทำบุญแก้บนหรือทำบุญซื้อที่ดินอยู่ที่เดียวกันทั้งหมดที่เดียวกัน จุดนั้นจะออกไปอนุโมทนาบัตรเป็นหลัก
นี่ไงคอนซีลเลอร์
เออ
ฐานให้หนึ่งใบจากเจ้าหน้าที่
โดน
ที่มา
เจ้าดิเจ้าเด้อ
รับ การบริการ ทำบุญมูลนิธิ ของท่าน